สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เราอยู่รถ Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ป้ายแดงเลยครับนี่ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดครับ มาติดตั้งอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับรถ Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงเลยครับ กับหน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับนี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ มาพร้อมเฟรมหน้ากากสวยงามครับ รุ่นนี้เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Quad Core Ram สอง ROM สามสิบสอง ครับ นี่ครับ ดีไซน์สวยจริงๆครับ สามารถใช้งานอย่าง Youtube ได้เลยครับ Youtube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ เดี๋ยวไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ
It can be for you.
จอใหญ่เต็มตาครับ
The way you
โอ้โห สวยจริงๆครับตัวนี้ครับ
the feeling, it could have made me cry.
หน้าจอตรงรุ่น Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
Driving with my friends in Papa's little bit car.
นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ
Creeping on the
นี่ครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่หลงครับ สะดวกครับ และในส่วนของกล้องมองหลังยังใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรถใหญ่นะครับ ต้องมีกล้องด้วยครับ นี่ครับโอเคเราปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ มีเส้นกะระยะถอยหลังครับ พอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ ลงตัวครับกับความล้ำสมัยรถ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ